สวัสดีครับ มือใหม่ TikTok ถ้าอยากเปิดการมองเห็นต้องทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเข้าแอป TikTok เลย และก็จิ้มข้างล่างขวามือนะครับ มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ พอที่มาที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็จิ้มบนขวามือสามขีดได้เลย และก็จิ้มคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็จิ้มคำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ มาที่คำว่าบัญชีส่วนตัวนะครับ ข้างบน สวิตช์ตรงนี้เราจะปิดสวิตช์นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์อ่าเราจะตั้งค่าบัญชีเป็นเป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดเป็นสาธารณะเนาะนะครับ ไออันแรกเราปิดเลยนะครับ ต่อมานะครับ แนะนำบัญชีของคุณให้กับคนอื่นๆกดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเราจะเปิดสวิตช์ทุกอันเลยนะครับห้าอันนี้เลยเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ TikTok จะได้แนะนำบัญชีของเราให้กับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าการหัวข้อการโต้ตอบเนาะความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับ เราเปิดเป็นทุกคนเลยนะครับ อ่า ทีนี้ย้อนกลับนะครับ ต่อมาการเอ่ยถึงและการแท็กนะครับ เปิดเป็นทุกคนทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็กดสวิตช์นะครับ ข้างล่างกดเปิดเลย อ่า พอเสร็จแล้วก็ย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ข้อความโดยตรงนะครับ เราก็เปิดอันนี้ทั้งสองอันเลย อ่า แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ต่อมาก็คือ story นะครับ เปิดเป็นทุกคนนะครับ Duet เปิดเป็นทุกคนเลยนะครับ แล้วก็รายชื่อผู้ที่กำลังติดตามนะครับ เอาเป็นทุกคนเหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ TikTok ก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้กับเราแล้ว เพราะว่าเราเปิดทุกอย่างเป็นสาธารณะเลยเนาะนะครับ เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับ